จะเป็นยังไงเมื่อพี่เฟรมต้องมาพบกับ ตุ๊กตาผี ตุ๊กตาที่แสนอาฆาต ตุ๊กตาผีสิง ที่เราได้มาโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FZero กับพี่เฟรมคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาในธีมหลอนๆนะครับผม เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อพี่เฟรมนะครับ ได้สั่งของนะครับ มาจากบริษัททรอยนะครับ เป็นของเล่นชิ้นหนึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ว่าจะมาเอามาเซอร์ไพรส์กับเพื่อนๆนะครับผม นี่มาแล้วกล่องของขวัญเดี๋ยวต้องไปหา กรรไกรมาตัดกล่องก่อนนะครับอ่าได้กรรไกรแล้ว ไหนไหนไหนแกะกล่องดูสิว้าวโอ้โหได้ตุ๊กตาที่แสนจะน่า นี่มันน่ารักจริงวะเนี่ย <laughs> น่ารักอยู่ว้าย โอ้โหอยู่ดีก็โดน jump scare นะครับ โอ้เฮ้ยเมื่อกี้เราได้ตุ๊กตามาเฮ้ยเหมือนตุ๊กตามันจะจับเรามาอยู่ขังอยู่ในตุ๊กใต้ดินนะโอ้โหมันเอาดินฉาบไปด้วย เฮ้ยต้องเปิดดูดิอ่ะก็โอ้โหดีนะการเรากินข้าวเยอะนะครับใช้มือทุบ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 ก็ก็กำแพงก็ถล่มมาได้นะ โอ้โหโอ้โหมีเพื่อนหนีออกมาจากคุกอื่นเหมือนกันนะครับ ต้องตามเพื่อนไปก่อนนะตอนนี้นะครับมีลูกศรมาด้วยอืม ให้เราเปิดนะครับปุ่มหนึ่งนะครับเพื่อที่จะต้องเป็นปุ่มที่เริ่ม ประตูทางออกครับเริ่มทำงานนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดไปดึงขึ้นไปแล้วก็กดป้าบหนึ่งที ว้าวนะครับในที่สุดก็เหมือนมี ทางเชื่อมนะครับเป็นหินวงจรหินนะครับขึ้นมานะเป็นทางเดิน ในห้องนี้นะครับเป็นไปด้วยลาวาดูนะครับตกไปนี่ก็คือร้อนมากนะครับตายแน่ๆนะครับผมบรรยากาศก็มืดคือชวนเสียวมากนะครับ โอ้น่ากลัวมากตรงนี้ต้องเดินระวังนะครับไปอีกปุ๊บโอ้ตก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 โอ้ตาย <laughs> เอาใหม่ไปไปไปปุ๊บเอ้ยนี่ระวัง เอาลูกบอลสามลูกไปไว้ในที่ที่ที่ถูกต้องนะครับตามหลุมเนี่ยไปเลยป่าเพื่อเปิดประตูมิตินะ โอ้โหเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นี่มันไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดานะครับมันน่าจะเป็นตุ๊กตาผีสิงที่เหมือนใช้ศาสตร์แห่งเวทมนต์นะครับจับเรามาย้ายมาอยู่เนี่ยข้างใต้คุกใต้ดินแห่งนี้นะครับแล้วมันดูเดี๋ยวมันต้องมีแบบการใช้หินเวทนะครับในการที่จะเปิดประตูเพื่อที่เราจะได้ออกไปได้นะครับ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับ ผมนะครับได้คุยกับเพื่อนๆแล้วนะพี่เบมได้คุยกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆบอกว่านะครับไอ้ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันเป็นตุ๊กตาแห่งความตายนะคือตอนแรกๆเนี่ยเหมือนเขาจับเด็กทารกนะครับมาทดลองแล้วคราวนี้มาให้ทำทุกตุ๊กตา วิญญาณของเด็กนะครับที่เกิดความแค้นนะครับก็เลยได้เข้าไปอยู่ในตุ๊กตานั้นนะครับซึ่งเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ แล้วไอ้บริษัทนี้ดันมาขายให้เราจะได้เลยนะครับโอ้โห น่ากลัวมากนะอืมเราต้องหาทางออกนะคือตอนนี้น้ำก็ท่วมอีกโหน้ำท่วมโรงงานมันเหมือนจะเป็นวิกฤตสุดท้ายแล้วเนี่ยน้ำท่วมโรงงานตุ๊กตา ปึ๊บเปิดประตูนะครับเออทำให้ระบบไฟนะครับเกิดความขัดข้องตุ้มระเบิด โอเคตอนนี้มันข้างบนเนี่ยมันเหมือนจะมีฝาท่อนะครับที่เปิดอยู่น้ำก็ท่วมนะครับน้ำท่วมไฟฟ้าช็อตแบบนี้นะครับถ้าเกิดโดนน้ำนะครับก็คือ ตายแน่นอนนะครับ เออไม่ต้องสืบเลยนะอ่าโอเคเปิดฝาท่อแล้ว เดินทางเข้าเข้าทางช่องแอร์นะครับ ไปเลยไปเลย เมื่อเรามาถึงตรงนะครับทะลุช่องแอร์แล้วแล้วก็จะมีปุ่มให้กด เฮ้ยนั่นมันอะไร เฮ้ย จะหนีไปไหนเพื่อนรัก <laughs> ฉันอยู่แน่แล้วมาซะโดยดีหูมันตามมาแล้วครับน้องๆโอ้ย โอ้โหห้องก็มืดมากแคบก็แคบนะครับโอ้จะจำยังไงล่ะเนี่ยวิ่ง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 ซิกแซกโอ้โหมันใกล้มากครับ ใกล้มากมากเลยใกล้โอ้ใกล้จัดเลยทีนี้โอ้ยไม่ไหวเลยจะรอดไหมเนี่ยเอาเลยเลยเลยวิ่ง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  โดน jump scare โอ้ยเอาใหม่เอาวิ่ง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 โอ้โห รอบนี้นะครับวิ่งอย่างรวดเร็วนะโอ้เกือบไปรอด อืมทุบทุบทุบอืม เฮ้ยนี่เหมือนจะเป็นห้องประตูห้องแอร์นะครับโอ้โหมีสารเคมีด้วยเราต้องทำการปิดระบบ เหมือนกับเป็นระบบแอร์ก่อนนะครับอ่า จากที่ดูนะครับเหมือนประตูที่จุดปิดแอร์เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะต้องเอากล่องมา มาวางซ้อนกันเพื่อที่จะทำเป็นเหมือนบันไดทางขึ้นนะครับผม ห้องก็มืดมากนะครับเหมือนเป็นห้องเก็บของนะ ตอนนี้รู้สึกว่าใจคอนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลัวอ้าว <laughs> ตก เอาใหม่วางใหม่ปึ๊บอ่ะกระโดดขึ้นไปจึ๊บจึ๊บอื้อโอเคเปิดได้แล้ว ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับตอนนี้ เพราะว่ามันน่ากลัวมากห้องก็มืดแล้วครับแล้วก็เป็นเราต้องไต่แอร์ให้ไปสูงปึ๊บ โอเคตอนนี้บันไดตรงนั้นได้ทำงานครับกระโดดลงไปเลยดีไหมเนี่ยหนึ่งสองสามโอ้โหอย่างแม่นวู้ อ่าไปไปอีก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 ครับอ่าไต่ไต่ไต่โหสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยเพื่อนก็ตามมาอยู่เพื่อนก็หนีออกจากโรงงานนี้เหมือนกันนะครับเหมือนว่าพวกเราจะได้ตุ๊กตาผีเหมือนกันนะเนี่ยที่มาเก็บมาเล่นนะครับ โอ้โหจะต้องรีบกลับบ้านแล้วเนี่ยต้องหาทางออกให้ได้เลยนะมันจับเรามาใต้เหมือนจะใต้โรงงานจริงๆนะครับน้องๆเนี่ยไอ้ตุ๊กตาผีตัวเนี้ยเนี่ย เปิดไปอีกที่หนึ่งสิ เฮ้ย โอ้โหในห้องนะครับล็อกด้วยระบบไฟฟ้า อือหือเราต้องหาที่เปิดนะครับจากทั้งสองห้องนะครับเพื่อให้ไฟทำงาน <laughs> ดูธีมแต่งห้องก็โคตรน่ากลัวนะครับเป็นห้องแบบอ่าเขียวๆมืดๆนะเอากล่องมาวางซ้อนกัน jumping jumping กระโดดไป ข้างบนสุดนะครับถึงจะเป็นที่เปิดสวิตช์อ่าเปิดได้แล้วไกลมากปึ๊บลงมาอ่าโอเคไปอีกห้องหนึ่งนะครับ อืมตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับที่จะได้ออกไปแล้วมั้ง <laughs> ยังไม่เจอโอ้โหโคตรสูงไปโดดโดดอีกอ่าไปอีกไปอีกไปกระโดดเออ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 โดดกระโดดกดปุ๊บ เย่ว้าลงมานะครับ ไปไปปึ๊บตอนนี้น่าจะเปิดได้แล้วโอเค เปิดได้แล้วนะครับ อ่าพอมาถึงห้องนี้นะครับเราต้องเขาบอกว่าให้เราเดินไปทางที่ทางออกนะครับที่จะมีป้ายสีเขียวอยู่เนาะแต่ว่าก่อนที่จะออกไปเนี่ยให้หากุญแจด้วยนะครับอ่ะหาหาก่อนหาก่อนโอเคตอนนี้หาได้แล้วนะครับโอเควิ่งไปเฮ้ย <laughs> ตกใจมาก เออวิ่งวิ่งวิ่งมันมาตอนไหนมันแอบมันหลังประตูแล้วเปล่าเล่นซ่อนแอบเนี่ยบ้าป่ะเนี่ย <laughs> โอ้ยมันวิ่งเร็วมากครับดูเสียงมันเนี่ยไอ้จะหนีไปไหนมาอยู่เล่นด้วยกันกับฉันก่อนไม่หรอกฉันไม่ชอบเล่นกับนายหรอกดูสินายหน้าตาน่ากลัวจะตายไม่เป็นไรหรอกนะเอออย่างหนึ่งใส่ใส่ผ้าอ้อมด้วยโอ้ยฉันเปลี่ยนผ้าอ้อมทุกวัน โอ้ไม่น่าไปเล่นด้วยหรอกไปแล้วเฮ้ยกลัวกลัวกลัวครับวิ่งไปทางไหนดีเนี่ยโอ้โหทางเดินก็มีเลือดด้วยนะแต่ดิงดีเอาลูกศรไปให้เรา ไม่งั้นไปไม่ถูกเลยเนี่ยไปไปไปนะครับยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่โอ้ยอันนี้ไปไหน <laughs> อ่าดีนะเรากินข้าวเยอะนะครับมาไป โอ้เมื่อกี้น่ากลัวมากครับน้องๆโอ้เกือบหนีไม่ทันนะ เอ๊ถึงทางออกแล้วใช่ไหม ใช่หรือเปล่าผมตกใจแล้วมันเหมือนทางเดินเหมือนเมื่อกี้ครับกลัวมันมาอีกข้างหลังนะอ่ะกินน้ำ energy ก่อนเพื่อที่จะได้โดดง่ายๆนะครับไปปุ๊บ ปุ๊บโดดอีกโดดอีกโดดอีกอ่าไปอีกโอ้โหวิ่งเร็วมากครับรอบนี้ปึ๊บโอ้โหลึกเหมือนจะเป็นใกล้ทางออกมากแล้วนั่นเนี่ย ปึ๊บเป็นทางท่อระบายน้ำแล้วปั๊บ ไปอีกหืมเสียววับ กลิ่นเหม็นด้วยโอ้โห โคตรกับดักเอาไว้ดักเด็กๆแล้วเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรฉันไม่กลัวละนี่ซิกแซกซิกแซกยังเดินง่ายอยู่นะโหบรรยากาศหลอนมาก ทั้งมืดทั้งน่ากลัวมันจะมาอีกไหมเนี่ย <laughs> จะมาอีกเปล่าเนี่ยโอ้ยกลัวกลัวเรียบวิ่งขึ้นไปก่อน อึ๊บอ่ามีท่ออีกท่อหนึ่งอ้าวต้องเข้าไปในโรงงานเฮ้ยเห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว อ๋อเดี๋ยวต้องออกประตูหน้าฝั่งนี้ เฮ้ย มันอยู่ข้างใน <laughs> นึกว่าจะได้ออกง่ายๆเอามีปืนให้ด้วยเอาล่ะมาฉาก fighting ต้องมาแล้วมามาเลยว้ายโอ้โหมันมีพลังพลังขึ้นไฟฟ้านะครับโอ้มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มาเล่นกับฉันดีเธอไม่ฉันไม่เล่นแล้วจะกลัว อย่ายิงฮึบนี่โดดโดดได้โดดหลบได้โอ้โหเลือดมันจะตายแล้วอีกนัดนัดสุดท้ายนัดสุดท้ายครับมันอยู่ไหนครับนัดสุดท้ายเพื่อนๆมาช่วยพอดียิงปังปังโอ้ ประตูเปิดแล้วโอ้โห เราสามารถกอบกู้นะครับโรงงานแห่งนี้กับเพื่อนๆได้นะครับมาเลยเด็กๆตามฉันเลย ตามฉันมาตามฉันมา ตรงนี้ก็จะมีรถนะครับนี่รถที่จะพาเราหนี โอ้รอดสักทีนะครับไปข้างนอกเลยโอ้โห กลับรถกันดีกว่านะครับอืมโอ้โหน่าจะเป็น cutscene จบแล้ว เหนื่อยมาก <laughs> ยังเหนื่อยอ่าออกมาแล้วบุญโอ้ออกจาก Toy Factory แล้วนะครับ อืม รอดสักทีนะครับ จบ cutscene นะครับผมอ๋อขึ้นเครดิตแล้วนะครับ ก็เป็นเกมที่บอกเลยนะครับว่าสนุกหลอนและก็น่ากลัวมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผม น้องๆนะครับถ้าเกิดชอบใจนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe channel นี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเวมจะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับวันถึงสองวันนะไม่เกินนี้นะถ้าเกินก็คือจะเป็นสาม <laughs> เกินกว่านั้นก็เป็นสี่นะโอ้โห เอายาวขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่เฟรมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย